สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่ 250นั่นเองนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นตอนแรกที่จะกลับมาแบบเต็มรูปแบบก็คือ
หึ ใช
อืม่
เกินประมาณแบบ15 นาทีแล้วโอ้ดีใจมาก
ครับผม
ใช่
<laughs> ไม่ต้องดูแบบกดอีกต่อไปนะครับแล้วก็หลังจากนี้แล้วโหมาแล้วเชเดนเซียอ
หา เจนเสีย
อืม
ยู่ดีๆก็บุกมา
เป็นบททดสอบ
บททดสอบของเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็กลายเห็นว่าโหสองเทพหรือว่าคนที่กำลังจะเป็นสองเทพกำลังจะมา
ใช่ อืม
ใกล้ละอืม
ต่อสู้กันแล้วก็ย้อนให้เห็นนะว่าก่อนหน้านี้เท้าความก่อนว่าทั้งสองเทพนี่เขาแบบมีความเป็นมายังไงความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยในโปรโมชั่นของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน
ใช่
EP ที่250นะครับผม
ตอนที่250
โอ้มันดำดำแดงแดงเลย
อีกฝั่งหนึ่งคือแดงให้หมดเลยได้ไหม
ต่อให้ไม่ใช้ทักษะวิญญาณ ความว่องไวและทักษะต่อสู้ของถังซานก็ยังเหนือฉันอยู่ดี
เออ
อันนี้เขาใช้แค่อาวุธนี่
ใช่
โอ้
โจมตีต่อเนื่องไม่เว้นช่วงทำให้ป้องกันได้ยาก
อืม โอ้โห
โอ้
ป่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มีหน้าปีปีตรงที่ระดับ 99 ก็ยังพ่าย
อุ้ย
โอ้โห
ให้เขา
มีซ่อนมีซ่อน
มีซ่อนว่ะ ยาง
มีกระบี่คู่ดาบคู่
โอ้โห
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้ถึงอยากสังหารเชวยเล่นเสวียก็คงลำบากแน่
โอ้โห
ไปไหนแล้ว
หากปรับมือกับนางเช่นนี้ต่อไป
อุ้ย
อย่างน้อยก็หยั่งเชิงฝีมือนางได้ เผื่อไว้ใช้หาข้อได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งหน้า
ตัดไปแล้วครึ่งป่า ต้นไม้ตายหมดแล้วหินเหินเห็ดเหิดไปหมด
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมาแล้ว โอ้ยหมดแล้วหมด
หรือข้า ต้องรับความอัปยศเช่นครั้งก่อน ไม่ได้เด็ดขาดกุญแจแห่งชัยชนะ
ไม่ยอม
อยู่ในมือเจ้ามาตลอด เจ้า
ด้านมืดมากอย่างเงี้ย
ข้าเคยเล่าเรื่องที่เทพทูตสวรรค์ดึงกระบี่ศักดิ์สิทธิ์นี้ออกมาและกลายเป็นเทพทูตสวรรค์ให้เจ้าฟังแล้ว แต่ความจริงในเรื่องเล่านี้ ยังมีคนคนหนึ่งอยู่ด้วย
อ้าวคนคนหนึ่ง
ข้ามผ่านระดับร้อยเพื่อเป็นเทพ จากอายุขัยของมนุษย์ทำไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าดึงดาบล้ำค่าที่ผู้คนนับล้านปรารถนาเล่มนี้ออกมาได้
อืม
ข้าก็จะได้รับพลังที่แกร่งกล้ายิ่งขึ้นแน่
อย่านะ
อ๋อเขาห้ามเว้ย
มนุษย์เห็นเพียงประโยชน์ของกระบี่ล้ำค่า แต่ไม่รู้ว่ากระบี่นี้ผนึกความมืดและชั่วร้ายเอาไว้มากมาย
อืม
หากผนึกถูกทำลายผลจะเหนือความคาดหมาย ห้ามดึงกระบี่ออกมาเด็ดขาด
อย่าซ่อนความต้องการไว้ใต้คุณธรรมเลย เรารู้จักกันมา100 ปี เจ้าเป็นอาจารย์และมิตรสหาย แต่เจ้ากลับกลัวว่าข้าจะเข้าสู่ระดับเทพก่อนเจ้า แถมยังคิดขัดขวาง
อืมก็เลยต้องสู้
เจ้ายึดติด ดวงตามืดบอดเพราะความอยากจะเป็นเทพ
เป็นกิเลสไง
ข้าไม่อาจทนดูเจ้าทำผิดฐานทำลายสรรพชีวิตบนโลกนี้ได้
อ๋อ
ลวงโลก ที่เจ้าร่วมศึกแห่งจิตวิญญาณในมหาสมุทรนั่นหรือพดุงธรรม แต่เส้นทางที่ข้าเลือก ไม่เคยขัดแย้งกับปณิธานข้าสรรพชีวิตจมดิ่งในความทุกข์เราต่างเคยเห็นมาแล้ว หากข้ากลายเป็นเทพ ย่อมปกป้องคุ้มครองคนบนโลกได้
อืมอยากเป็นเทพ แต่มันมีอะไรนะด้านมืดใช่ไหมซ่อนอยู่
พลังด้านมืด
นั่นไง
หน้ามืดตามัว
ไม่ต้องพูดมาก วันนี้เจ้าเลือกทรยศมิตรภาพระหว่างเรา
อืมแตกเลย
ก็อย่าโทษข้า ที่ภายหน้าไร้ปราณี เห็นไหม เทพทูตสวรรค์เลือกโอบกอดความปรารถนาของตนเอง
อืม
นั่นแหละถึงจะเป็นเทพได้ เจ้า เอาแต่บ่ายเบี่ยงข้าตลอด
อืม ก็คือต้องยอมรับนางเข้ามาอยู่ด้วย
นั่นไงที่ทำให้เจ้าพ่ายแพ้
ด้านมืด
ทิ้งความเสแสร้งและทะนงตนซะ มาอยู่เคียงข้างข้าเถอะ เส้นทางแห่งเทพยาวนานและโดดเดี่ยว แต่ถ้าเจ้าตัดสินใจเลือกตัวเลือกง่ายๆเช่นนี้แล้วก็ เจ้าก็จะมีคู่หู
อืม
ที่ไม่มีวันทรยศเจ้าชั่วนิรันดร์ ไม่มีวัน ทรยศ
ใช้คำว่าทรยศนะ
แต่หน้ามึงนี่พร้อมจะทรยศตลอดเลยนะ
ไม่ให้
เออ สู้หน่อยสิ
เทพสมุทรไม่เข้าใจเจตนาของเทพทูตสวรรค์ เจ้าก็เช่นกัน เห็นข้าเป็นหุ่นเชิดเพื่อทำความปรารถนาให้สำเร็จ ยังกล้าพูดเรื่องรบด้วยกัน น่าขำ
อืม
เออ
มั่นเหรออีด้านมืด เออจะบัญชาเองแล้ว
เจ้า
ก็ปีกนะบอกว่าปีกนะสวยจริงนะ
เจ้าจะทำอะไร หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โหโดนเผา
เจ้ากับข้าใช้ร่างเดียวกันความเจ็บปวดของข้าจะย้อนกลับไปหาเจ้า ข้าเข้าใจแล้วข้าจะไม่พยายามควบคุมเจ้าอีก ปล่อยข้าเถอะเจ้าจะทำอะไรก็ได้แล้วทำไมข้าต้องเชื่อเจ้า
เออ
ความปรารถนาที่คุมไม่ได้จงสลายเป็นเถ้าด้วยแสงโชติช่วง
เออ
เออ
แห่งทูตสวรรค์ไปซะ
เออ สวยเวอร์ เออสลายไปเลย
ทุกอย่างบนโลกนี้
ฮะ
รวมทั้งตัวข้า มีเพียงข้าเท่านั้นที่ควบคุมได้
ความเร็วและพลังของนางเพิ่มขึ้น
อืม
พลังวิญญาณไม่ผันแปร เฮ้ยหรือสภาพจิตใจของนางเกิดความเปลี่ยนแปลง
อืม
เมื่อครู่ฝืนดูดซับวงแหวนสามวง
อืม
ที่จริงต้องปรับลมปราณเพื่อให้พลังวิญญาณในกายนิ่งก่อน เพราะงั้นข้าต้องรีบสู้รีบจบ ต้องจัดการนางก่อนพลังข้าจะผันผวน เฮ้ย
โจทย์ยากอยู่นะ
นั่นสิ
แล้วนางพลังเพิ่มแล้ว
ถังซาน ตอนนี้ในใจข้าไม่มีช่องโหว่แล้ว
เออ
เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอก
เออ
โอ้ยใส่ยับ
ใส่
ใส่ยับปางพังหมด อุ้ยพุ่งเลย โอ้ถังซาน
ผลแพ้ชนะยังไม่ตัดสิน
เออ ภาพสวยมากเลย
เฮีย
เออพุ่งด้วยเออ
จับใส่เต็ม
ไม่พักเลย โอ้ยถังซานโอ้ย
อุ้ย ร่างกายมันยังไม่เต็มที่อ่ะเออ
เออยังปรับไม่ได้เลยอ่ะ
ต้านไม่อยู่แล้ว
เอาไงดี โดนนะ โอ้โห
ถังซาน แค่เวลาเพียงไม่นาน เจ้ากลับทำลายแผนที่สำนักวิญญาณยุทธวางไว้ 20 ปี ข้าบากบั่นปลอมเป็นเสวียชิงเหอ เพื่อเตรียมการไว้ เปลี่ยนแปลงรูปร่างลอบเกลี้ยกล่อมขั้วอำนาจต่างๆ ในใจมีเพียงหนึ่งศรัทธา เจ้าคืออุปสรรคข้อที่3ในใจข้า แถมยังเป็นคู่แข่งตลอดกาล ข้ายอมไม่ได้ ถังซาน เจ้าแพ้แล้ว
แล้วบทนางไม่ยอมด้วย
เออ
มาเลย
นางมาแน่วแน่ ก็บอกไปเลย เจ้าคือศัตรูหัวใจ
ครั้งนี้ ข้ามอบความอัปยศจากความพ่ายแพ้ที่ข้าเคยได้รับ
อืมชนะละ
กลับไปให้เจ้าแล้ว
พลังมหาศาลมาก มีลมปราณเทพแฝงอยู่ เหมือนกับแสงแห่งเทพสมุทร แม้แต่พลังจิตของข้าก็ไม่อาจรับรู้ได้ หายไปแล้ว หรือว่า
เป็นเทพแล้วดิ
เชียนเรินเสวีย
เฉียนเร่นเสวีย
เสียนเสวีย
เฉียนเร่นเสวีย เจ้าจะรักหรือเกลียดข้าไม่สน ด้วยความสามารถเจ้าตอนนี้ไม่ทำให้ข้ากลัวสักนิด
ข้ายอมตายได้แต่ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรี
อืมคำพูด
ข้าจะประนีประนอมได้ยังไง
ยอมรับเถอะ ว่าเจ้าไม่ได้ส่องสว่างมาเถอะถลำสู่ความมืดร่วมกับข้า พลังของความมืด
ไม่ว่าต้องแบกรับความเจ็บปวด
บริสุทธิ์กว่าแสงสว่างมาก
ข้าจะประนีประนอมได้ยังไง
แค่ไหน เจ้าจะต้องทำให้สำเร็จ
เช่นนั้นก็ใช้ความสามารถพิสูจน์ก่อนสิว่าเจ้าเอาชนะข้าได้
ทักษะ ข้าจะประนีประนอมได้ยังไงคู่แค้นชั่วชีวิต
อุปสรรคต่าง
เชียนเร่นเสวีย ทายาทของข้า
โอ้โห
เจ้าทำได้ดีมาก ประสบการณ์จาก9การทดสอบ ไม่ใช่แค่พลังที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญกว่าคือการได้รู้ปณิธานของเจ้าเอง ต้องกลายเป็นนายของตัวเองเท่านั้น จึงจะสร้างอนาคตที่สดใสกว่าให้กับดินแดนได้ เข้าใจแล้ว แม้ท่านต้องตัดขาดกับเทพสมุทรตอนดึงกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เพราะความปรารถนากลืนกิน แต่เป็นการตัดสินใจที่ท่านทำตามปณิธานตัวเอง เรื่องมันผ่านไปแล้ว แต่ต้องจำไว้ ฟ้ากับมหาสมุทรอยู่ตรงกันข้าม
อืม
จากวันนี้ไป ความรับผิดชอบทั้งหมด ขอมอบไว้กับเจ้า
ๆแล้วไว้
อืม
รับไป
หลับมงไป
เอาจริงเขียนไว้นี่ก็นะตำนานเทพเชียร์เล่นเสีย EP 1ก็ได้
สายเลือดทูตสวรรค์
ถ้าจะขนาดนี้ก็นะ
สืบทอดความเป็นเทพ
ต้องยิ่งใหญ่หน่อยดิ
<laughs> ตำนานทูตสวรรค์เชียนเรื่นเสีย
เดี๋ยวพอถังซานเป็นเดี๋ยวก็เนี่ย
อ
กิน
เออ
ลังเหมือน
เวลาเหมือน
ก็เหมือนกัน
กัน
กินทำลายเหมือนกัน โอ้สวยว่ะ
โอ้โห
เปลี่ยน costume ใหม่
เออเป็นเทพแล้วว่าเนาะมันก็ต้องแบบ
นิดนึง
อลังการนิดนึง เออ โอ้โหจัดเต็มเลยว่ะ
มาก
โอ้โห
โอ้โหชุด
เออ
ต้องเป็นสีทองปะ
อืม ปากทองด้วยสิ ตาปากสีทองด้วย
นี่
เออ
สวยมาก
โอ้สวย
แต่ว่าสวยจริงว่ะ
ข้าทำได้แล้ว
เออ
ภาพสวยมาก
โอ้ปีกใหม่
โอ้โห
โอ้โห มึง
สวยจริง
นั่นปีกเหรอ โอ้โห
โอ้สวย
เออสวยมาก
แต่ว่ามันสมศักดิ์ศรีกับการเป็นเทพอะเนาะเป็นทูตสวรรค์
เออ รับรู้ได้
ถึงคราวเองแล้วพ่อหนุ่ม
รับรู้ได้
รู้ได้หมด
กลายเป็นเทพเร็วขนาดนี้เชียว ไม่จริง เป็นไปไม่ได้
เออ
เป็นไปแล้ว
แขนลูกสาวด้วย
ความแปรปรวนรุนแรงมาก เป็นไปได้ว่าเจียเรนเสวียผ่านการทดสอบเทพทูตสวรรค์แล้ว เรื่องด่วนตอนนี้คือส่งข่าวเจียเรนเสวียกลายเป็นเทพไปยังกองทัพเทียนโตให้พวกเขาเตรียมการป้องกัน แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือข้ายังมีการทดสอบอีก2ด่าน หากเจียเรนเสวียฉวยโอกาสในตอนนี้ใช้ความเป็นเทพโจมตีเทียนโตและซิงหลัวจะมีผู้ใดขัดขวางนางได้
อาซานบอกเหนื่อยอีกแล้ว
เออเสียเปรียบด้วยเหนื่อยด้วย
ถังซาน
มาโอ้โห
ไม่นึกว่าจะจับลมปราณข้าได้ ไม่ธรรมดาอย่างที่คิด
มาเร็วซะด้วย
มาเลย
มึงก็ไม่ให้พักเลย
หากเจ้าคิดปกปิดข้าจะรู้ได้ยังไง ข้าพูดถูกใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
เชียเรนเสวีย ไม่สิ เทพทูตสวรรค์
โอ้ย
อลังสุด
ถูกต้อง ข้าได้เป็นเทพทูตสวรรค์แล้ว ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ
เออ
เพราะงั้น
นี่ นี่เขามาอวดใช่ไหม
ข้าคิดว่าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง
ให้โอกาสคือไม่ต้องมายุ่งกับกูค่ะ
จะยอมแพ้ หรือจะพังพินาศ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเจ้า
หา
ฮะ
หากันเลย
อุ๊ย
ไอ้
อันน่
เฮ้ย
อุ๊ย
า
มานี่จ้า
โอ้คันจังเลยฮะ
เสี่ยวอู ขอต้อนรับสู่โลกของมหาศึกล้าง
ว้า ว
เออ
พิภพ
เออ
ที่นี่ไม่ต่างจากดินแดนโต้หลัวมากเลย
มาเจอสัญญาขอทองหน่อยเร็ว
พาข้าไปเดินดูหน่อยสิ
ไม่ต้องรีบ สแกน QR code ติดตาม WeChat มหาศึกล้างพิภพก่อน
ฮะ โอ้
ในนี้มี spoil เนื้อเรื่อง
<laughs>
เออ
ว้า
ทั้งหมด ความลับของมหาศึกล้างพิภพก็ซ่อนอยู่ในนี้
ว
แถมมีภาพคนกับวิวสวยๆอีกเพียบห้ามพลาดเชียวนะ
เออ
ติดตามแล้วคนที่อยู่หน้าจออย่าลืมติดตามนะ
ดูจ้าดูอยู่แล้วจ้า
ฉันจะรออยู่ที่โลกของมหาศึกล้างพิภพนะ
มาตายไปด้วยกันเถอะจ้า
เครียดมาก
End credit นะสวีซินนะนางมาชักชวนเสี่ยวอู่นะไปอยู่โลกเดียวกันมาตายไปด้วยกันเถอะ
อืม อ่า
เขาบอกว่ามาเที่ยว
ไป
<laughs> มา
เออ
เที่ยวเออ
เที่ยว อยากรู้จักไหมสัญญาขอทองเป็นใครเดี๋ยวพาไปเจอ <laughs> ก็อาจจะแซวหน่อยอะไรก็มาเนาะนะครับโอ้โหแต่ว่า
เออ
EP นี้ก็คือ
โอ้
แม่เอ
สู้กัน้มันมาก
ย จะอลังการไปไหนแล้วงานภาพคือสวยตาแตกเวอร์
ก็คือขึ้นเป็นระดับเทพของเชลเซียก็เป็นเทพทูตสวรรค์เออ
จริง
ก็บรรลุแล้วกับการเป็นทูตสวรรค์นะอะไรอย่างนี้แล้วก็เหมือนมาหาถังซานมาให้โอกาสจะเอายังไงจะยอมแพ้ไหม
อ่า
เออ
หรือว่าจะสู้จนตัวตายจะเอาไงให้เลือกแล้วนี่ชี้นิ้วสั่งด้วยจะเอายังไงอะไรอย่างนี้แต่ก็ถังซานเนาะคงไม่ยอมหรอกมันก็คงจะต้องสู้แหละแต่ตอนนี้ทุก
เออ เออ
อืม
อย่างมันดูแบบเสียเปรียบไปหมดเลย
อืม
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะไปต้านทานชีวิตเสียได้นอกจากตัวเองแต่ตัวเองตอนนี้โอ้โหเหลือการทดสอบไปตั้ง2 อย่าง
สอง
สอง
ใช่ไหม
ด่าน
อย่างใช่
ไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ฝั่ง
จะเสร็จตอนไหนแล้วยิ่งถ้าตอนเนี้ยเป็นช่องโหว่อะแบบในระหว่างที่เขายังไม่ได้เป็นเทพเนี่ยเขาก็ถ้าเทพทูตสวรรค์โจมตีก็คือจบเลย
จะตอนไหน
ใช่
จบเลยแล้วตัวเองก็เพิ่งจะแบบดูดซับวงแหวนมา3วงแหวนใช่ปะแล้ว
เออ
อืม
แบบว่าลมปราณมันยังไม่ดีเลย
มันก็ยังเออ
ยังปรับไม่ได้เลย
สู้สู้เมื่อกี้ยังไม่หายดีเลยมาสู้อีกแก
เออ
นี่ก็ไม่ให้โอกาสได้พักเลย
ปุ๊บขึ้นปุ๊บรับตำแหน่งปุ๊บเสร็จมาเลย
รับมงกูลงเลยปฏิบัติภารกิจต่อเลยก็มาสานต่อตามความตั้งใจของทูตสวรรค์คนเก่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้นชอบมากที่บอกว่าฟ้ากับมหาสมุทรอ่ะ
ตัวสวรรค์ เออเป็นสิ่งตรงข้ามกันเออ
อ่า
ก็คือประกาศชัดเจนแล้วว่ายังไงก็ต้องแบบสู้รบ
อ่า
เป็นศัตรูกันใช่
กันก็ต้องสู้กันอะไรอย่างงี้
ก็คือแบบมีเรื่อง
ก็คือจะไม่มีเพื่อน
เออ
เป็นนายของตัวเองอะไรประมาณ
ก็คือเรื่องในอดีตแหละที่แบบว่าตอนที่จะดึงดาบอันนั้นแหละของเทพทูตสวรรค์องค์กรอะไรเงี้ย
ใช่
องค์กรซึ่งแบบว่าเทพสมุทรก็มีการเตือนไปแล้วว่า
เออ
ใช่
แบบอย่าไปดึงเลยเนี่ยมันเป็นเหมือนรักษาสมดุลของโลกนะ
อืม
ใช่
แบบถ้าดึงมาปุ๊บก็ต้องรับด้านมืดไปเหมือนกันอะไรอย่างนี้แต่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าเขาก็มีเวของเขาแหละ
อ่าฮะ อืม
อืม
ก็อยากจะแบบเป็นเทพอ่ะเพื่อที่จะได้แบบว่าดูแลมนุษย์
อ่าอะไร
อืม
ในเวของ
เงี้ย
ปกครองอะไรแบบนั้น
เขา
เออปกครองอะไรเงี้ย
ในความคิดของเขาอีกทีนึงอะไรเงี้ยเขาคิดว่าเวเขาก็ถูกเหมือนกันอะไรอย่างนี้มันก็เลยกลับกลายเป็นเหมือนตีกัน
ก็เลือกอุดมการณ์ตัวเอง
อืม ใช่
ดูงานตัวเองนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าเชียร์เซียคือสวยจริง
หนู
ถึงฉันจะบอกว่าเหอะว่าเป็นตำนานทูตสวรรค์เชียร์เซีย EP 1ก็จริงแต่ก็ต้องให้อ่ะ
ก็ เหมาะสม
ให้เออความเป็นเทพอะเนาะเออ
ก็เหมาะสมเอาความเป็นเทพมันก็ต้องอลังการเนาะแอบหวังนะตอนที่ถังซานเป็นเทพจะอลังการเท่านี้นะ
เออ
นี่คิดว่าน่าจะอลังมากด้วย
ใช่
น่าจะกิน airtime ได้เยอะอยู่เหมือนกัน
เออ
อ่าฮะ
ก็ไปรอดูแล้วกันแต่ EP นี้ก็สนุกนะ
มาก
แต่แอบเสียดายนิดนึงเนื่องจากเป็นพากย์ไทยแล้วเขาก็ใส่แบบเสียงพากย์มันชัดใช่ไหมแต่เสียงเอฟเฟกต์มันก็จะแบบเบาลงหน่อย
อ่า
เบาเออ
เสียงพูดเลยได้ยินชัดมาก
ชัดมากเสียงเอฟเฟกต์เวลาสู้กันมันก็จะเบาเวลาดูมันก็อาจจะแบบลดอรรถรสนิดนึงแหละ
เออเบาๆนิดนึง
อือฮึ
แต่ก็ยังสนุกอยู่แต่ก็เต็มอิ่มนะ
จ้ะ
พอมาดูใน EP นี้รู้สึกว่าโหความยาวมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วเนาะ
อืม
ใช่
ดูแล้วก็มันเหมือนเดิมกลับไปรอดูกันต่อใน EP หน้าแล้วกันนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วในหัว session กับแอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่ 250 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ